โครงการรักที่ใจใช่อายุผิดหรอ ปัจจุบันโรคใคร่เด็กหรือพีโดฟิเลีย ถือว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆทั่วโลก และประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ประสบปัญหานี้มานาน แสดงให้เห็นว่าคนในสังคมไทยยังคงขาดความตระหนักรู้เกี่ยวกับโรคนี้อยู่มาก ซึ่งเป็นผลให้เกิดการก่ออาชญากรรมที่ร้ายแรงตามมา หากปัญหานี้ไม่ได้รับการแก้ไข ก็จะเป็นปัญหาเรื้อรังต่อไปในสังคม โรคใคร่เด็กยังไม่ถือว่าเป็นอาชญากรรม แต่ถ้าคนที่เป็นโรคใคร่เด็กได้ไปกระทำชำเราเด็ก หรืออนาจารเด็กนั้น ถือว่าเป็นความผิดทางกฎหมาย แต่กฎหมายของประเทศไทยก็มีการลดหย่อนโทษที่ทำให้ผู้กระทำความผิดไม่สำนึก และมีโอกาสก่อเหตุซ้ำ ดังนั้นจึงควรมีการปรับปรุงโทษของกฎหมายให้ชัดเจน และรุนแรงขึ้นเพื่อลดโอกาสในการทำความผิด อีกทั้งผู้กระทำความผิดควรได้รับการรักษาจากจิตแพทย์อย่างจริงจัง และอีกหนึ่งปัญหาที่ควรแก้ไขก็คือ การขาดความรู้และความเข้าใจต่อโรค จนทำให้สังคมมองว่าเป็นเรื่องปกติ ซึ่งเกิดจากอิทธิพลของสื่อตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่สร้างค่านิยมผิดๆ ดังนั้นผู้คนในสังคม ทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย จึงควรได้รับความรู้เกี่ยวกับโรคใคร่เด็ก ซึ่งเป็นการปลูกฝังความรู้เอาไว้ ทางกลุ่มเราจึงเห็นว่าการมีความรู้เกี่ยวกับโรคใคร่เด็กหรือพีโดฟิเลีย เป็นเรื่องที่สำคัญ และสามารถนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องได้ จึงผลิตสื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับโรคใคร่เด็กที่ถูกต้อง และทำให้ผู้คนตระหนักถึงปัญหานี้มากขึ้น เพื่อเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงที่ช่วยให้ปัญหานี้ในสังคมค่อยๆหมดไป สำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้มีด้วยกัน 3 ประการก็คือ 1. เพื่อให้ความรู้และข้อมูลสาระสำคัญเกี่ยวกับโรคเพโดฟิเลีย 2. สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายและสาเหตุของโรคเพโดฟิเลีย 3. สร้างความตระหนักรู้ให้แก่คนในสังคมเกี่ยวกับโรคเพโดฟิเลีย ในส่วนของกิจกรรมเพื่อพัฒนากลุ่มเป้าหมาย ซึ่งสำหรับกลุ่มเราก็คือทุกคนในสังคมค่ะ โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. จัดทำสื่อให้ความรู้เรื่องรักที่ใจใช่อายุผิดหรอ และเผยแพร่ผ่านทางช่องทาง YouTube เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจและสร้างความตระหนักเกี่ยวกับเรื่องเพโดฟิเลีย 2. จัดทำ Google Form เพื่อวัดและประเมินความรู้ของกลุ่มเป้าหมายหลังจากได้รับชมคลิป 3. สรุปผลจากแบบประเมิน Google Form และวัดความเข้าใจของกลุ่มเป้าหมาย สื่อที่เราพัฒนามายังมีประโยชน์ดังนี้ 1. ให้กลุ่มเป้าหมายได้ตระหนักถึงภัยอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากผู้เป็นโรคใคร่เด็ก 2. ให้กลุ่มเป้าหมายได้เรียนรู้ เข้าใจ และได้รับข้อมูลที่ถูกต้องของโรคใคร่เด็ก 3. ให้ความรู้กับคนในสังคม เพื่อพัฒนาสังคมให้ดีขึ้น เมื่อทางกลุ่มเราได้เผยแพร่สื่อให้ความรู้เรื่องเพโดฟิเลียผ่านทางช่อง YouTube แล้ว ทางกลุ่มเราก็จะวัดและประเมินผลกลุ่มเป้าหมาย โดยให้กลุ่มเป้าหมายได้เข้าไปตอบคำถามเกี่ยวกับเพโดฟิเลียผ่านทาง Google Form ที่ทางกลุ่มเราได้คิดคำถามต่างๆไว้ เพื่อวัดความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับโรคเพโดฟิเลียหลังจากที่ได้รับชมคลิป แนวคิดที่เราได้นำมาใช้ในการทำโครงการนี้ คือแนวคิดของคุณวรัญญาสาวนิชที่ได้อธิบายถึงลักษณะของผู้ป่วยโรคไข้เด็กว่า เป็นอาการทางจิตอย่างหนึ่ง และจะชื่นชอบทำเรื่องทางเพศกับเด็ก และเหยื่อของโรคนี้ก็คือเด็กที่ยังไม่มีความรู้เรื่องเพศนั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้ว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคเพโดฟิเลียหรือโรคไข้เด็กนั้น มีความเป็นอันตรายและเป็นภัยต่อสังคมสูงมาก นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีวิดีโอคอนเทนต์ของคุณณัฐภาชัยธีระสกุล เรื่องวิดีโอคอนเทนต์ที่ดีต้องมีความยาวเหมาะสม เผยแพร่ง่าย มีเนื้อหาที่ดี และเป็นสิ่งที่สังคมกำลังสนใจและให้แง่คิด กลุ่มเรายังได้นำงานวิจัย Using Video in Language Teaching ของคุณเลมเลชที่กล่าวว่า วิดีทัศน์เป็นเทคโนโลยีที่จูงใจในการเรียนและให้ข้อมูลได้มากกว่าหนังสือเรียน รวมทั้งสามารถเปิดย้อนกลับไปมา ซึ่งจะทำให้ผู้ชมได้ค้นหาตัวบ่งชี้และข้อมูลเพิ่มเติมได้หลังจากการชมวิดีทัศน์แล้ว และยังนำข้อมูลที่ได้มาช่วยในการแก้ปัญหาอีกด้วย กลุ่มเราจึงได้จัดทำวิดีโอเรื่อง รักที่ใจใช่อายุผิดหรอ โดยนำข้อมูลเกี่ยวกับลักษณะอาการ และพฤติกรรมของผู้ป่วยจากแนวคิดข้างต้นมาประกอบการทำสื่อวิดีโอ และกลุ่มเราก็นำองค์ความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีการทำวิดีโอคอนเทนต์ที่ดี มาใช้เพื่อเป็นกลยุทธ์สำหรับการสร้างคลิปวิดีโอ โดยเลือกคัดสรรเนื้อหาที่จะนำเสนอให้เข้าใจง่าย กระชับทำให้เกิดความรู้และความตระหนักในเรื่องที่ต้องการจะสื่อ และเลือกเผยแพร่ผ่านทาง YouTube แบบสาธารณะ เพื่อให้ผู้คนสามารถค้นเจอได้ง่าย เข้ามาดูได้ง่าย และเผยแพร่ต่อได้เสมอ อีกทั้งกลุ่มเรายังนำงานวิจัยเรื่อง Using Video in Language Teaching เพื่อทำเป็นสื่อวิดีโอให้ความรู้เกี่ยวกับโรคใคร่เด็ก เพื่อใช้ชักจูงและให้ข้อมูลกับผู้รับชมทำให้วิดีโอของกลุ่มเราสามารถฟังซ้ำได้หลายครั้ง และมีข้อมูลที่ผู้รับชมสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาได้ นอกจากนี้ เนื้อหาที่เราทำยังเป็นประเด็นสำคัญบนโลกอินเทอร์เน็ต เช่นใน Twitter ที่มีการพูดถึงเรื่องเพโดฟิเลียอย่างมาก และมีหลายคนที่ยังไม่เข้าใจ และตระหนักถึงผลด้านลบของโรคนี้ เราจึงสร้างวิดีโอให้ความรู้เกี่ยวกับโรคนี้ขึ้นมา เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้กลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิผล โครงการรักที่ใจใช่อายุผิดหรอ เริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ 24 มกราคม พศ 2564 จนถึง 17 เมษายน พศ 2564 และนี่ก็คือรายละเอียดผลการดำเนินกิจกรรมของสื่อที่เราพัฒนามาบางส่วนค่ะ เพโดฟิเลียมีรากภาษามาจากภาษากรีก คำว่าเพโดแปลว่าเด็ก และคำว่าฟิเลีย แปลว่ารักมาก ชอบมาก รวมกันจึงหมายถึงโรครักเด็กใคร่เด็กที่เกินขอบเขตนั่นเอง เพโดฟิเลียคืออาการจิตเพศโดยจะเป็นในผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายที่มีความชอบหรือความรู้สึกหลงใหลในตัวเด็กที่มีอายุน้อยกว่า โดยมีอายุเฉลี่ย 13 ปี หรือบางคนถึงขั้นชอบเด็กที่ยังไม่ถึงวัยเจริญพันธุ์ ในส่วนของภาพรวมการวัดผลจากผู้ตอบแบบวัดประเมินจำนวน 50 คน พบว่ามี 44 คนที่ทำแบบวัดประเมินผลได้คะแนนเต็ม 11 คะแนน ได้ 10 คะแนนจำนวน 2 คน ได้ 9 คะแนนอีกจำนวน 2 คน และได้ 8 คะแนนจำนวน 2 คน อีกทั้งจากแผนภูมิข้างต้นยังแสดงให้เห็นว่า จากผู้ตอบแบบวัดประเมินผลต่อสื่อให้ความรู้จำนวน 50 คน พบว่า 30 คนหรือ60%คิดว่าการดูสื่อให้ความรู้เรื่องเพโดฟิเลีย รักที่ใจใช่อายุผิดหรอ มีประโยชน์มากที่สุด และ 14 คนหรือ28%คิดว่ามีประโยชน์มาก และ 6 คนหรือ12%คิดว่ามีประโยชน์ปานกลาง สรุปได้ว่าสื่อให้ความรู้ในประเด็นเรื่องเพโดฟิเลีย หรือโรคใคร่เด็กเรื่อง รักที่ใจใช่อายุผิดหรอ สามารถสร้างความตระหนักถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ทั้งยังมีประโยชน์ให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องกับผู้รับชมหรือกลุ่มเป้าหมายได้จริง หลังจากได้ทำโครงการจิตอาสาเพื่อสังคมครั้งนี้ ทำให้สมาชิกในกลุ่มได้เรียนรู้การทำงานกลุ่มในรูปแบบออนไลน์ รู้จักการวางแผนในการทำงานเป็นระบบที่ดี ละเอียด และมีประสิทธิภาพ รับฟังและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับสมาชิกในกลุ่ม อีกทั้งทำให้มีความกล้าที่จะนำเสนอความคิดของตัวเองมากขึ้น เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีที่สุด อีกทั้งยังได้เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีมาประยุกต์ในการทำงาน ทำให้เห็นว่าการให้ความรู้และสร้างความตระหนักต่อสังคม สามารถทำได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ นอกจากนี้ยังได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่ทำ คือโรคไข้เด็ก ซึ่งเป็นหนึ่งในโรคที่อันตรายและเป็นปัญหาต่อสังคม แต่ยังไม่มีผู้คนตระหนักถึงความสำคัญหรือมีความรู้ในโรคนี้มากนัก ดังนั้น สมาชิกในกลุ่มจึงรู้สึกดีใจและภูมิใจที่ได้ทำโครงการนี้ เพราะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เรียนรู้และเผยแพร่ออกไปเพื่อประโยชน์ต่อสังคม